สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาอยู่กันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับ ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบหก นะครับ สำหรับนิเคอิเช้านี้ก็เดี๋ยวฟังการมโนเลขการเดาเลขอย่างคร่าวๆแล้วกันเนาะ ก็เปิดที่ สองสองศูนย์ศูนย์ห้า ครับ เปิด สองสองศูนย์ศูนย์ห้า ขอเท้าความเมื่อวานนะ เมื่อวานเสียดายมากครับ เสียดายที่ไม่เอา แต่เมื่อวานพูดถึงยังไงยังไงก็ไม่ได้มอง สองห้าสี่หนึ่งเลยมองแต่สามห้า สาม สามห้าสามหนึ่ง แต่ที่ที่เสียดายคือ ท้ายหนึ่งท้ายห้าอย่างน้อยเด่นน่าจะมาครับ แต่เลือกผิดต้องขออภัยเนาะ แล้วก็ที่เสียดายหนักมากคือแต้มเดียววนล่าง เจ็บใจครับ ยังไงก็ลุ้นกันต่อเช้านี้ไปแล้วกันนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ ฟังผมเสร็จถ้าชอบตามแล้วกันนะ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ เมื่อวานถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับ เมื่อวานนี้เขาเอาตัวเปิดมาปิดตั้งสองตัวครับ เนาะ เมื่อวานตัวเปิดมีสามตัวเองนะครับ เจ็ดแปดเก้า ใช่ไหม ปิด เจ็ดเก้า และที่ผมเล็งไว้คือเมื่อวานผมเท้าความนิดนึงมือที่ผมเล็งไว้ความน่าจะเป็นนึงคือท้ายสองท้ายสี่ใช่ไหมครับ ก็ วันนี้ ไอ้ที่จับจากสังเกตได้ท้ายสองท้ายสี่อ่ะ วันนี้จากตัวเปิดอ่ะเขายังคิดคิดว่ายังปิดตัวเปิดครับ คืออาจจะเป็นท้ายสองท้ายห้าท้ายห้าท้ายสองเป็นประมาณนี้ครับ แต่ถ้าใครสังเกตดูดีครับ เลขคงที่ของเขาเมื่อวานนี้คือ สอง สอง สี่ เก้า ครับ สอง สี่ เก้า มีทั้งเช้าทั้งบ่ายนะครับ ถ้าใครสังเกตดูดีๆ เช้า ศูนย์ เจ็ด สอง เก้า สี่ บ่าย เก้า สอง ห้า สี่ หนึ่ง คงที่คือ สอง สี่ เก้า ครับ สอง สี่ เก้า เช้านี้นะครับเราจะรู้ว่า สอง สี่ เก้า ยังจะเหลือมากี่ตัวครับ เมื่อวานเลขเหลือ ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า บ่ายมี หนึ่ง ห้า เหลือ ศูนย์ กับ สาม ครับ เปิดมามี ศูนย์ ขาด สาม ถ้าใครมีเลขเด่นอะไรลองเอาไปมัด สาม ครับ ส่วนตัวผม ผมคิดว่าโอกาสปิดตัวเปิดเป็นไปได้ครับ ผมเลยชอบ สอง เอ้ย ขอโทษครับ ชอบ ศูนย์ ชอบ ห้า ชอบ ห้า ชอบ ศูนย์ เนี่ยครับ ผมเอา เอาที่สังเกตได้ง่าย สังเกตและมองเห็นก็คือ ผมว่า ศูนย์ ครับ เช้านี้เด่นสุด ศูนย์ ครับ ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หน้ามีหน้ามาครับ เด่นสุด ศูนย์ ครับ ขาลุดขาวิ่งจะศูนย์ครับ สองห้า ศูนย์ศูนย์ มีโฆษณาดูให้ด้วยนะครับ สี่ห้า แปดศูนย์ แปดห้า สี่ศูนย์ แล้วก็เจ็ดห้าครับเผื่อตามดาวนะครับ ดาวเอาดาวถ้าใครสังเกตดูดิเอาเลขดาวมาหมดเลยนะสี่ศูนย์ศูนย์สี่ เจ็ดห้าห้าเจ็ด ร้อยมัดศูนย์ครับ ศูนย์ห้าห้าศูนย์ถ้ากรณีเข้ามาอาจจะสลับบนล่างได้นะครับเช่นสี่สิบไปบนแปดห้าลงล่างประมาณนี้เรื่องเรื่องคือจับที่ ลบนะครับ จับที่ลบถ้าขึ้นบวกตัวใครตัวมันนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> ก็จะเป็น ศูนย์ สอง ห้า ศูนย์ สี่ ห้า ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เจ็ด ห้า ตองศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สี่ครับนิเคอิเช้าแนวทางการมโนเลขและการเดาเลขของผมประมาณนี้ครับสุดท้ายขึ้นอยู่กับท่านเนาะจะตามหรือไม่ตามครับ อ่าขอประทานโทษครับผมเล็งไว้ อันนี้หกหางครึ่งนะครับ กันสามแปดแปดสามไปหนึ่งหางครับตัวละบาทสองบาทติดไปครับแปดสามสามแปดนะครับเพราะว่ามันเปิดเลขศูนย์ห้าเนี่ยศูนย์ห้าคือเลขตัวแทนครับศูนย์ห้าเลขตัวแทนส่วนมากเขาจะวนอยู่คือหนึ่งหกสามแปดห้าศูนย์นะครับหนึ่งหกสามแปดห้าศูนย์แต่ผมให้กันตัวเดียวคือสามแปดแปดสามครับเนาะถ้าใครไม่ชอบกันก็แล้วแต่ท่านแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม